สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะไปออกกำลังกายกันตอนเย็นนะครับ ไปชมวิ่งกลางทุ่งนานะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
ไปเลยครับ ไป ไหน เฮ้ย อย่าหยุดนะครับเราวิ่งตามคุณอยู่นะครับ อย่าหยุดนะครับ ต้องไปถึงเส้นชัยนะครับ เราออกกำลังกายตามคุณอยู่นะครับ บรรยากาศ เส้นทางในการออกกำลังกายของเรานะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ
เห็นไหมคะสวยมากเลย
ตะวันกำลังจะตกดินนะฮะ เดี๋ยวกำลังเสยมาค่ะ อ๋อดูด้านโน้นนะครับ มีลุงกินน้ำด้วยฮะ
มีเสียงเพลง
วิ่งต่อวิ่งต่อ อันนี้มาทายกันดีกว่า โน่นโน่นเห็นก้อนเมฆตรงนู้นไหม ให้ทายว่าเราจินตนาการเป็นรูปอะไรเอ่ยที่ดำๆมาข้างบนอ่ะ
เรานะภูเขา
ภูเขา อ่ะบุ๊กว่าไง
พูดว่าอะไร
คิดว่าเป็นอะไรนะรูปนั้นน่ะ
ขา
หน้าผา แต่ เราคิดว่าเป็น อุนจิ
ที่
<laughs> จบข่าว ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ นี่วิ่งมาทุกวันหรือเปล่า คนอะไรอะ ตอนนี้ในท้องนานะครับ ก็จะมีข้าวซึ่งกำลังจะออกรวงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมครับคุณบุ๊ก ไม่มีเสียงตอบ แมว เสียงกบเสียงเขียด จิ้งหรีดเลไลเริ่มออกมาละ วันนี้มาค่ำกันหน่อยนะครับ หมายเลข16ตอนนี้มาค่อนข้างจะค่ำนะครับ เริ่มจะมืดละ ก็มีฝนตกปรอยๆด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อยู่และเรียนรู้ไปกับครูเคน โอ้โหไปต่อไม่ได้ KEN WANNA GROW แล้วเราจะโตไปด้วยกันนะครับและอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ เขาเปิดไฟแล้วจ้าโน่น